ลอยกระทงวัดบ้านนาศรีราชา พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
ลอยกระทงครับ
เราไม่ได้เป็นมลภาวะมลพิษหรือว่ามลภาวะทางน้ำทางทะเลแต่อย่างใดนะครับเราก็ถือว่าเอาเอาใบตองเอาหยวกกล้วยต้นกล้วยนะครับเอามาร่วมใช้ วัสดุจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นใบตองสืบสานวัฒนธรรมไทยในการลอยกระทงนะครับนะครับเราก็มาบูชาอาว่าลอยไปลอยไป สู่ลงทะเลนะครับก็นู้นจะออกไปปากคลองบางละมุงนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีพี่น้องที่มาร่วมลอยกระทงกับชุมชนบ้านนาเก่าฝั่งนี้นะครับชุมชนบ้านนาเก่าก็อยู่อำเภอศรีราชานะครับ ภายในวัดบ้านนาก็จะมีพระคุณเจ้านะครับมารับสังฆทานนะครับหรือว่าจะร่วมทำบุญตักบาตรพระประจำวันหรือว่าอยากจะร่วมทำบุญซื้อธูปเทียนทองนะครับเพื่อไปกราบสักการะอดีตเจ้าวาดวัดบ้านนานะครับมีหลวงปู่ฟินหลวงปู่พุ่มหลวงปู่ดูและก็พระอาจารย์ได้บุญอีกต่อหนึ่งนะครับผลราคาก็แล้วแต่นะครับ ห้าสิบหกสิบแปดสิบร้อยบาทท่านจะซื้อกระทงก็แล้วกันเป็นกระทงของวัดนะครับก็ถือว่าอุดหนุนวัด นะครับได้บุญกุศลอีกต่อหนึ่งนะครับก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะครับท่านที่ ได้ร่วมด้วยช่วยกันซื้อกระทงนะครับของทางวัดเป็นกระทงของวัด
ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของผมครับ สาธุหากสิ่งใดทำไม่ดีก็ขออโหสิกรรมด้วยนะครับลอยกระทงที่วัดบ้านนานะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ
ทำบุญกับทางวัดเรานะคะได้บุญสองต่อนะคะท่านได้ลอยทุกลอยโศกลอยโรคลอยภัยทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ยังได้
อย่าลืมฝาก O JO ชาแนลด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยอันนี้สดๆเลยนะครับเพิ่งถ่ายมาตัดต่ออาจจะไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ
ทำบุญกับทางวัดด้วยนะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะจำหน่ายกระทงอยู่ตรงบริเวณทางลงของวัดบ้านนานะคะราคาย่อมเยานะคะถือว่าเป็นการทำบุญกับทางวัดนะคะ กระทงของ คนนะคะมาช่วยกันนะคะในการ ในการนะคะขายกระทงให้ทางวัดนะคะเพื่อนำเงินไปทำบุญ ได้บุญได้กุศลได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอีกต่อหนึ่งนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ให้แก่พี่น้องได้รับรู้รับทราบกันนะครับ กราบสวัสดีนะคะแล้วก็ยังได้ทำบุญกับทางวัด ค่ะก็ต้องขอบพระคุณมากเลยนะคะจำหน่ายกระทงอยู่ตรงบริเวณทางลงของ วัดบ้านนานะคะราคาย่อมเยานะคะถือว่าเป็นการทำบุญกับทางวัดนะคะ กระทงของ คนนะคะมาช่วยกันนะคะในการ ในการนะคะขายกระทงให้ทางวัดนะคะเพื่อนำเงินไปทำบุญ
ของอร่อยครับ
เข้ามาแบงค์เทาเทาเก่าๆแบงค์ยี่สิบเก่าๆเราก็ทำบุญได้นะทำบุญปิดทองหลวงปู่หรือยังนะทำบุญปิดทองกัน
ขนมเบื้องครับ ซื้อมาจากงานลอยกระทงนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วครับผม น่าจะก็จะเยอะประมาณนี้ครับผม ไส้เค็มกับไส้ฝอยทองครับ